อะไรคำตอบมีอยู่แล้วคือ คือ เสื้อผ้านะครับโอ้โห
อ้าวมาดูค่ะ
คุณโจ๊กเขาก็ทำดีที่สุดแล้ว นะเพราะได้ไปคนละหนึ่งคะแนนหมดเลย
เออ ค่ะ
แต่ว่าคะแนนก็น้อยกว่าสองท่านนั้นอยู่ดี
นะ
อ้าวสามท่านมาดูกันว่าพี่ตั๊กโดนเสื้อผ้าหมายความว่าเรื่องอะไร
มาดูเฉลย อ่า
ท่านผู้ชมดูไปด้วย อ่ะเชิญพี่โหน่ง
อ่าเดี๋ยวผมเปิดเองครับ
เปิดมาชมกันว่าเป็น เหตุการณ์แบบไหนโอ้
เปิดแล้วระเบิดสัมผัส จะเปิดเอง
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว อ่ะมันไม่มา
ขอมาเดี๋ยวมาครับเขาบอกเนี่ยหยุดชั่วคราว โอ้
อ่า
มันจะเสียงนี่ไม่ได้ มันไม่ได้สแกนไว้
สิบปีมาละเรื่องนี้สิบปีมาละ
สิบปีมาแล้ว
อยากได้ลูกสาวข้า มันมีอยู่ชุดหนึ่งตอนที่ชายกลางมาเที่ยวหาข้าที่เมืองลับแล ถ้าใครใส่ชุดนี้ได้ ถือว่าคนนั้นเป็นชายกลาง คอยดู เป๊ะ
คุณผู้ชมครับ คืนนี้รับรองได้ว่าชุดของชายกลางของเราเห็นแล้วต้องอึ้ง นั่นมาแล้วครับ
อุตส่าห์ไปเอาชุดนอนเราอะ
เซ็กซี่อะไรจะปานนั้นโอ้โหไปเอาชุดของใครมาเนี่ย
เหรอ น่าเกลียดจริงๆอะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเจ้าของตัวจริงปิดหน้าอายอยู่นี่ครับคุณตั๊กวิรานั่นเอง
ชุดอะไรด้วยชุดอะไรเนี่ย
บอกว่าชุดชายกลางแล้วบอกว่า
ไปกลางบ้านคุณเป็นผู้หญิงเหรอ
นั่นน่ะสิ ชุดคนไทยอ่ะเก็บไว้นานด้วย
น้ำตาเล็ดแล้วครับขำมาก
สิบปีแล้ว
มี ฮะอยู่ด้านหลังเลยเจ้าของเนี่ย
ในสมัยก่อนพี่ตั๊กอ้วนขนาดนี้
แม่พี่ตั๊กอดรนทนไม่ไหวครับต้องออกมาเคลียร์
เขาทำเป็นเผาเลย
ไม่เขาทิ้งแล้วอุตส่าห์ไปงัดมาจากไหนเนี่ย
เอานี่ต้องเผาเลยเนี่ย
เราแอบไปหยิบมาจากบ้านพี่ตั๊กครับรู้แล้วอย่าไปบอกใครเชียวนะ
น้องเฟรมน้องเฟรม
เนี่ยขโมยเสื้อ
อ๋อ
อ๋อ แหมเนี่ย
ตักชุดอะไรเป็นชุดอะไรอ่ะ
ชุดนอนอ่ะปกติอยู่บ้านก็ใส่โอ้โหเอาซะ
โอ้
โอ้โหอยู่บ้านใส่อย่างนี้ด้วยพี่ตั๊ก
ขาดเลย เอ้า
เอ้ย
เมื่อนานมาเที่ยวบ้านพี่ตั๊ก
ทำไมอ่ะ ที่บ้า
ใส่ชุดนี้ประจำเหรอ
ไม่ มันลงมันก็ใส่เสื้อคลุม
อะไรคุณ โอ้